สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็น เสาอากาศทีวีดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นแบบก้างปลานะครับหรือว่าเป็นแบบ ภายนอกนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับแล้วก็ทดลอง เสียบดูสัญญาณกันนะครับว่าจะมา กี่ช่องนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับ อันนี้แพ็กเกจใส่ลังช้างมานะครับนี่ครับแต่ว่าไม่ใช่เบียร์นะครับเป็นเสาอากาศนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกราคานะครับนี่ครับก็มี สายแถมมานะครับความยาวสายอยู่ที่5 เมตรนะครับตัวนี้นะครับความยาวสายอยู่ที่5 เมตรนะครับก็พอที่จะต่อออกไปข้างนอกได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นเสาสูงได้นะครับเพราะความยาวสายแค่5 เมตรเท่านั้นนะครับเพื่อนๆในนี้อันนี้นะครับเป็นส่วนของ แผงนะครับเป็นส่วนของก้างปลาเสาอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งมาจากแอป Shopee นะครับ นี่ครับจากแอป Shopee นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับราคาแค่100 เดียวนะครับ100 เดียว100 เดียวนะครับ เหมือนขายเสื้อผ้าตามตลาดนั้นนะครับ100 เดียวครับ100 เดียวแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้าครับเป็นเสาอากาศนะครับตัวนี้นะครับ ในกล่องนะครับก็มีคู่มือนะครับคู่มือการ ประกอบติดตั้งนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็บิดปรับตรงนี้ก่อนนะครับให้มันตรงนะครับตรงนี้นะครับ ก็คลายตรงนี้เลยนะครับคลายตรงนี้แล้วก็บิดหมุนมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับบิดหมุนให้ตรงนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้นะครับยี่ห้อถ้าจำไม่ผิดนะครับก็นี่เลย smart นะครับตัวนี้นะครับ smart สมาร์ททีวีประมาณนั้นหรือเปล่า smart นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองต่อดูกันนะครับว่า สัญญาณจะมาเต็มไหมนะครับก่อนหน้านี้ใช้ เสาแบบภายในนะครับเสาแบบภายในนี่รับแทบไม่ได้เลยนะครับสัญญาณนะครับสัญญาณต่ำมากนะครับอันนี้ก็เป็นโซนภาคใต้นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีน็อตมาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อสายตรงนี้นะครับ ต่อสายตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ความยาวสาย 5 เมตรครับ 5 เมตร น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้คงไม่ต้องไปวัดกันนะครับว่ากี่เมตรนะครับ ก็เสียบสายแล้วก็หมุนขันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รับชมคลิปนะครับ ที่ยังไม่กดไลค์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อดูกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าทีวีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเสียบกับกล่องดิจิตอลทีวีนะครับ ผมใช้เป็นยี่ห้อ iConnect นะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมือสองมานะครับเพื่อนๆซื้อมือสองมา100 เดียวนะครับตัวนี้นะครับจากแอปขายดีนะครับขายดี .com นะครับนี่ครับ100 เดียวนะครับผมสั่งมานะครับเป็นของมือสองนะครับที่เขาลงประกาศขายนะครับ เดี๋ยวมาต่อสายดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ อันนี้ผมต่อแบบภายในนะครับ ยังไม่ลากสายไปด้านนอกนะครับ ทดสอบดูนะครับว่าสัญญาณจะรับได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับสัญญาณเป็นศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองค้นหา ช่องรายการใหม่นะครับ ก็เลื่อนมาที่ค้นหาอัตโนมัตินะครับ อันนี้แบบภายในนะครับ ตอนนี้ก็ยังรับไม่ได้สักช่องนะครับ ต้องเพราะมันเป็นแบบภายนอกนะครับ ก็น่าจะต้องเอาลากสายไปด้านนอกนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้านำไปไว้ด้านนอกนะครับผมว่ายังไงก็รับได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้มันโหลด 100% ก่อนนะครับถ้าไม่ขึ้นช่องมานะครับเดี๋ยวผมก็จะนำเสาอากาศ ต่อไปด้านนอกนะครับ น่าจะไม่มีนะครับผมว่านะครับเพราะว่าภายในนะครับว่าวางไว้เฉยๆนะครับมันอาจจะบัง ผนังบ้านนะครับ นี่ครับจะ 100% แล้วนะครับยังไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอย่ารีบกดออกนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ นี่ครับไม่พบช่องรายการนะครับเดี๋ยวผมจะนำสายนำเสาอากาศนะครับไปต่อภายนอกสักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ได้ นำเสาอากาศไปไว้ด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยวมาค้นหาสัญญาณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ช่องรายการก็มาแล้วนะครับ5ช่องนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะรับได้กี่ช่องนะครับ ตอนนี้13ช่องแล้วนะครับก็มีช่อง DLTV นะครับตอนนี้18ช่องแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับราคา100เดียวนะครับ100เดียว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็33ช่องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู 100% นะครับว่าจะได้กี่ช่องนะครับแล้วก็มาดูคุณภาพกันนะครับ
5 กิจการไปแล้วนะคะ ก็ได้มีการปรับลดขอวงเงินนะคะ soft loan ลงมาบ้างนะคะ เพื่อให้รัฐบาลนั้นพิจารณาการขอ soft loan ให้สายการบินได้ไม่เกิดข้อกังขาว่าสายการบินสามารถชำระหนี้จ่ายเงินให้กับรัฐได้หรือไม่นะคะ ทั้งนี้ก็เรียกว่า
นี่ครับภาพก็คมชัดดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ก็ นำไปจ่าย
อันนี้เป็นช่อง5นะครับ
นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเงินเดือนของพนักงานที่เก็บภาษีนะคะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม
นี่ครับคุณภาพโอเคไหมนะครับ
63 จนถึงธันวาคม
อันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นเสานะครับผมแค่วางภายนอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ขอมีการสอบถามเรื่องของการ ไปทาง จ่ายผ่อนจ่ายเป็นเวลา
ตะกี้นะครับก็เป็น
5 ปีนะคะเบิกจ่ายเป็นเดือนต่อเดือนค่ะเพื่อให้มีการปรับเงินเดือนพนักงานและ
นี่ครับ คุณภาพของสัญญาณนะครับนี่ครับ ความแรงของสัญญาณ 60นะครับ
ให้ รักษาสภาพของพนักงาน
60 66% นะครับ
สายการบินไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวลองเลื่อนดูช่องอื่นนะครับ
ไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์
เดี๋ยวดู Workpoint นะครับ Workpoint
แอร์นกแอร์บางกอกแอร์เวย์สนะคะ
นี่ครับ Workpoint นะครับ Workpoint ได้ 57% นะครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นเสานะครับเพื่อนๆถ้าขึ้นเสาแล้วมันจะโอเคกว่านี้แน่นอนนะครับ มันจะรับสัญญาณได้ เสถียรกว่านี้นะครับ สรุปก็ใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปกดสั่งกันได้เลยนะครับ ราคา100เดียวนะครับ100เดียวไม่รวมส่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโค้ดส่งฟรีนะครับ ใส่โค้ดส่งฟรีในแอป Shopee ไปเลยนะครับจะได้ ฟรีค่าส่งนะครับ ก็ ยังไงนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็ จะมารีวิวอะไรนะครับ ก็กดติดตามนะครับกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เนาะก็สามารถไปเรียนได้เวลาสมมติไปเรียนอะใช้เวลาเรียนนานไหมกว่าจะได้ทำอะไรออกมาได้แบบเนี้ย ตั้งแต่ประมาณ9 โมง